สวัสดีครับ แกงหน่อไม้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังนี่
ไม่สมไผ
หน่อไม้สางไผ่ ยังต่อเทิบบ่เนี่ย
เอาแม่แม่นเบิดตัวขาบอก
<laughs> หมองนั่งบ่พอครับ รู้สึกว่าประชากรเนี่ยเยอะเสียเหลือเกิน
กลายเป็นไผ่หรอค่ะ นี่
บ่มีก็เอารถตัว
เอามันมีสำนีบ่แตะกอนก็หลายอยู่
เอามันเอาหมด
ต้มบ่ต้มจักชั่วโมงแล้วบัดนี้
ว่าสิพอสมง
ต้มข้าวเดียว
ก็สมงก็บ่ได้กิน
ที่บอกว่าต้มสิบนาทีเปลี่ยนน้ำต้มสิบนาทีเปลี่ยนน้ำ
มันก็มันตะเกียเลย ก็บ่บอกให้ซื้อมันแต่สามหมอรถ
แบบบันข้าวซอยเนาะ
เอามันมีอยู่ซื่อนั่น
จักแล้วเนาะมันแข็ง เอ้า มันปาดได้มาซ้ำฮอดซ้ำนั่นบ่นี่
แม่น มันยาวเหรอแม่มันบ่แม่นแบบส้มนั่นสั้น
อันนี้ก็ยอดบัก อื้อ บ่ สิบบาทเด้อครับนี่
มักบวบมักบวบ
ยอดบักบวบบ่ บักบวบก็มีเด้ ไม่ใช่ล่ะ อันนี้ก็น้ำยานางครับ ขันก็สิบ่ทันดอกเพราะว่าตอนนี้บ่ายสามแล้วเพิ่นหิวข้าวครับ ปอกเป็นอยู่บ่เดะนี่
ๆนะได้อันนึงอยู่ได้ล่ะ
พูดในมีดบ่อึดเด้อล่ะ เอาบักอื้ออยู่บักบวบอยู่ไสนี่ ห่วยอย่าว่าได้ลืมออกมา
มีแต่บักแตงแม่นบ่ เขาซื้อมานำอยู่ติ
บักบวบ
เราซื้อหลายเห็ด
ลืมเลยซื้อน้ำแล้วเรียบร้อยเลย
เห็ดสะระเนา
ร้านไหนก็จะไปเอา
<laughs> เอาบักบวบไปนะ
บ่ละละ
เอามือไม่เลย
บ่
ร้านขายอันน้ำมันทางอ่อนมาแต่ไหมทางหลังไหม
เขาขายเห็ดสะระเนา
เฮ้ยมันลืมเสียก็บ่รู้ ตายแล้ว
มึงมีน้ำยานั่งบ่
บ่ โอ้ยามดอก
สิบบาท
บักบวบเพื่อจะไปเอา
เอากับมือไม่หมดแล้วเนาะ
ย่อยสลายไปแล้ว
เจ้าจงไม่ให้ได้ล่ะ
เขากันใหม่ๆเลยตอนนี้
เอาเอามันก็ได้ตัวนี้ ต้มใช่ยัง
นี่เด้หม้อยังสั่น
ก็นี่ค่ะ
อันนี้ข้าวเบียร์บ่
เขาเพิ่นมีบ่ ข้าวเหนียวพองหลายบ่พวกนู้น
บ่มีเห็ดมีเนื้อใส่บ่
เขาไปซื้อนั่น
ฮะ
เนื้อไก่เฮาก็มีได้เหรอ
ยังคิดบ่ออกเออๆใส่เนื้อบ่บ่เน่าแล้วบ่เนี่ย
เนาะบ่บ่
มันคือบ่แช่เย็นไว้
น่าลืมคือ
เออใส่น้ำแน่ก็ดี
บ่เป็นหยังมันแข็งอยู่ตอนเฮาเอามาน่ะ
อืม
ตอนนี้มันนิ่มพอดี
แต่ว่าต่อจากนี้ล่ะใส่เนื้อไก่
ใส่เนื้อไก่ไปใส่ไปเลยบ่
จักหน่อย จักหน่อยใส่เบิดมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
ให้มันมันๆแม่มันใส่หมูเด้งเลยไหม
ที่เหลือมื้อแลงก็ผัด
อันนั้นมีอยู่เด้อล่ะ
จั่งได้กินผัดอีก
น่องไก่เจ้าเฒ่า
ใส่ยัง
เอาก็บ่ต้มซื่อๆนี่บ่
บ่ใส่เกลือ
ใส่เกลือเอาเกลือไปใส่
เดี๋ยวของขานละเอาคลิปหลายเลยเด้ <laughs> โห
เอาจืดไว้ บ่รับ
<laughs> เอาได้ว่าใส่หน่อยๆเต็มกำเลย
น้ำเดือด
โอ้ยแก้วแม่ยังมาเหงาพี่ลึกกูเลย
น้องเจ้า
ดึงดูได้น่ะแม่เขาได้ขายย้อนแก้วได้น่ะค่ะ
เฮียเฮียเฮีย
แหลมได้แหลมดี
โอ้ยเฮียเบิดแล้ว บ่เห็นคุณค่าของมันเลยเพื่อมันสิใหญ่
นี่
ไม้ไผ่เพื่อมันสิใหญ่มาต้นหนึ่งเพื่อสิให้กิน
อืม
เฮ็ดเฮียไปได้จั่งใด
อืมเจ็บไหม
ต้มด่วนบ่นี่ เอาใหม่สดๆนี่แหละครับเอามาต้ม
ว่ามีฮอดเงินเหรียญบ่เรามักอยู่แต่เก่า
จักห้าชั่วโมง
แต่เก่าละท่ากินแต่เงินเหรียญ
ยี่สิบนาที
สะออน
ยี่สิบนาที ตำข้าวเบียร์ ใส่พริกพร้อมเว้ย
เอาบ่ใส่สีจังนี่ ก็ใส่ตัวเนาะ พริกแห้ง
ว่าสิซื้อพริกมาอยู่ จะบาทครับยายวะ เศร้าบาทด้วยสั่นโอ้ถุงน้อยๆหนึ่ง
ก็เศร้าต้องพริก
แม่นบ่
เอ้ยบ่เคยซื้อครับเนาะ
เอ๊ะ <laughs> บ่เคยซื้อเนาะโอ้เอามาก่อนเด้อวะ ว่าแม่นเรากดเนี่ยมันบ่แม่นตัวนี้
บ่มีดอกสิบบาท
โอ้อยากได้พริกบ่ยากลงไปเด็ดเอาอยู่ในไปเลยเต็มไปแต่ทางเขาดกพร้อม
บ่จำเป็นก็ปลูกกินเอา
อิหยังก็ใส่พริกแห้ง
มันบ่มีพริกดิบ
เอาซ้ำนี่บ่เดี๋ยวนี้พริก
ก็ตำให้มันแห้งเพื่อให้แห้งอัน มุนเนาะ
ข้าวเบียร์บ่เขาเอิ้น
ตำข้าวเบียร์มันมุนกับคน
อิหยังเขาก็เอิ้นข้าวเบียร์
บ้านเขาว่าเอิ้นเอิ้น
พ่อใหญ่เตาครับโอ้ได้เห็นสวรรค์ไฟฟ้าพร้อม สบายพ่อบานยัง
เอามาเอามาหั่นนางเข้ม
ตีตะปูพี่ง้อเพิ่นว่า โอ้ <laughs> พามันเฮ็ดอีหยัง ต่อเถือบครับ หมองนั่งบ่พอ มานี่จะตำให้มา มีเสียงจากการตีตะปูพร้อมนี่ละได้อรรถรสในการถ่ายคลิป
บ่ต้องใส่ดนตรีเสริมเนี่ย
มันได้การแล้วบ่เนี่ย อือ
ตำแล้วก็น้ำยานั่งคน
จักแล้วจักแล้วบ่เรียกแล้วมันสิบ่เรียกอยู่บ่ ได้การแล้วล่ะ ใส่ลายไปไหน
เฮ้ย
ใส่น้อยๆ
นี่ละ
เฮ้ยเบิด
ฮะ
เอาแม่บ่ได้ใส่หม้อ
บ่รู้เรื่องอีหยัง
เฮ้ยเบิดเฮ้ยก็ลงหมองเดียวกัน
<laughs> แม่ล่ะเทใส่หม้อเนาะแล้วจั่งตักอั่นข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ลงหม้อแล้วก็คนคนน้ำร้อน
คนละตำรับกันเนาะ
บ่คนละต้นตำรับ
มันก็มักเล่นนะ
อืม
ให้ไปเปียสนาม เรียกมากก็
ว้าน
ความเป็นนายห้อยเนาะแม่ให้รับแขกเนาะ
<laughs>
รับแขกมากเอ็กขยันนะกิน
เออ
ในหอยอย่างในหอยจันบ่บ่ซื้อยัง
<laughs>
อ่ะ
หอยจานคำ
<laughs> พอจะค้ำบ่ซื้อเรา
กูเป็นผู้รับแขกเรื่องอาหารเนาะ
บ่
ป้ามึงเป็นคนไปให้ไปหน้าปลูกของพี่ของ
ก็ไม่ได้ผัวเป็นนายหอยท่านน่ะ
โอ๊ย
<laughs> เบิ่งเบิ่งผัว
ไอ้เนาะเศร้าให้เศร้าหน้าเนาะเฮ็ดหน้าเนาะ
เออ
เฮ็ดแมนคักแน่ซักเป็นผู้นี้ปะ
<laughs> โอ้จากที่ว่าจะใส่อั่นมีแต่หน่อไม้มื้อนี้มีฮอดเนื้อมีฮอดเห็ดอั่นเข็ม
เอามือ
อุ้ย เทลงไปเลย
ลงบนแล้ว
ถ้าทำอย่างนี้นะมันจะเข้าเนื้อกับ
เอาไปทางล่างคกจังหน่อย
เหรอ
เอ่ออันนี้มากเลยนะเข้าใจไหม
<laughs> เออ ปานรู้จัก
เอาไปทางล่างคกจังหน่อยเทลงนี่ซะก่อนนำยานั่ง
พอแล้ว
อืม วิศวะจะมาสั่งกรรมกรอย่างนั้น
<laughs> โอ้ยเสียงหัวเราลืม <laughs> ตัดออกเลยนะ
ผู้ใดเอาคกมาได้
แล้วก็ตกใจว่าล่ะ
เอา กบซื้อมา
<laughs> แฮมมันอยากกินปิ้งกบ
อยากกินปิ้งกบ เอ็นหนาผู้สาวแล้วขึ้นอยากปิ้งกบ
อ้าว <laughs> บอกสิ
เอาเทลงเลยบ่
แมน ราดเลยค่ะราดลงเลย
โอ้ยหามเงินบ่แหลก แม่นบ่แหลกเอาอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง
ตำไหมบ่
บ่มันจะพุอยู่
ถือความร้อนมันก็สูงคือเก่า
มันก็พุไปหนาอยู่
เขามันมาเลยเนาะ
แม่น
กลายเป็นแป้งเลย
ล้างโคกบัดทีนี้เอาน้ำราด
อืม วิศวะห้ามสั่งกรรมกรเพราะกรรมกรเป็นคนทำเข้าใจไหม ชิมกัน
เย้ยซิมฮอดน้ำยานางวะนี่
ก็พูดไปงั้นแหละ
เนี่ยนะบ่แม่นร้อยกินอยู่
ขี่มือเขาเจ้ากันนวดไม่ต้องใส่เกลืออะไรเลย
บ่แม่นขี้มือคุมื้อนี้เขาเจ้าเอาเครื่องปั่นใบมัน
อืม
แล้วเขาเจ้าก็ตอง
ขี่มือครับนี่แหละ
บ่
ยายนั่นว่าว่าคันเองเพิ่นว่า
<laughs> บ่
อันนี้ก็จะฟันกูเหมือนเขาจะบอก
เนาะเขาเจ้าปั่นใบมันแล้วก็ผสมน้ำแล้วเขาเจ้าก็ตองตะแกรงเอา
เอ้าเพิ่นว่ามันคันเนาะ
โอ้ย เขาบอกเพื่อ การขาย
มันก็บ่หยอกไปซั่นนะมันบ่ได้เว้าดอก
เนี่ย <laughs> เห็นแฮมเว้าเอง
น้ำมันจะข้นนะครับเป็นเหมือนน้ำชาเขียวเลย
ใส่เขียวด้วยกัน ร้อยเอาใส่
มีมีเห็ดใส่พร้อมเห็ดเข็ม ยอดบักอื้อบักบวบ แต่ว่าบักบวบเฮาลืม
มีเนื้อพร้อมมีเนื้อ
ซื้อแล้วลืม
ช่วย
อยู่อยู่เฮือนหอดกับบ่แปรงฟันหอดกับบ่ทาครีมหอดกับบ่นั่นเด้ออกจากเฮือนใส่หอดน้ำหอมพ่อแม่
ชูรส ใส่แต่หน่อย
ตะนายเนาะ
บ่ได้ใส่เด้อมันหอมเอง
อื อ ตะนายอยู่เฮือนประเทศตัวโซโมก
น้ำปลาลงไป
คือกัน
ปลาแดก
อยู่เฮือน
ต้องมีหนอนเนี่ยจักหน่อยจังเสียบแบบมันหนอนเด้อเด้นี่
เอา นอนก็จะเพิ่งใส่ กองเอาตัว
กล่องใส่
ตักใส่ถ้วยหน่อย
เดี๋ยวตักปลาแดกใส่ปลาแดกด้วยครับนี่
เอา
เนี่ยตวงจักหน่อย
บอก สี่ตัวหกสิบบาทบอก
เรียบร้อยครับ ใส่แต่น้ำปลาแดกชูรสน้ำปลาเฉยๆนอกนั้นก็ เป็น ไก่เป็นหยังไปแต่ว่าคันใส่เอ็นไก่สิแซ่บด้วยเนาะ หน่อไม้จืดไป
กินแล้ว
อืม
แกงต้มแกงเขียว
ผักบ่ล่างแล้วบ่นะ พอไหม
เริ่มสุกแล้ว
ฮะ
ปลาเบียร์เริ่มแข็ง
ใส่ผักอีตู้พร้อมบ่
ใส่ละว่ะ
ทันบ่ทันมี
รอบ่
เนี่ยมัน
ลูกโดดครับ
รอใส่ก่อน
อืมใส่หลายคือเดี๋ยวเนาะ
ผมบ่กินดิ
<laughs> กินได้บ่หลายเดี๋ยวมันเผ็ด
มีบักพริกต้นเดียวห่างหมด
เนี่ยไปดูค่ะ
อยู่ใส่ไว้อีกตัว
แล้วว่า ลักลกไปไว้เพื่อน
มันสุกแล้วกะทิ หน่อไม้ลงครับ เห็ดเข็ม เอาปรุงซ้ำนี่บ่
อ๋อก็ใส่ครบแล้วบ่ซะ
ใช้ซ้ำนั่นแล้ว
บ่พริกปลาแดกน้ำปลาใส่บ่ใส่บ่แล้ววะ
ปลาแดกพริกน้ำ ซ้ำนั่นแหละ
เออหาแต่ให้มันสุก ก็จิ้มมันจ้ะ
เอาลงแม่ไก่ลืมเลย อิ่มอยู่ดอก แกงเห็ดแซ่บๆ เป็นเอ็นไก่ที่ดีเนาะ
กินไก่
ลงไปเลย
บ่ต้นใหญ่บ่
อืมยำขาดคือเอานั่นแหละ เป็นเอ็นไก่มันสิกลึกกลึกกลึก
กึดๆละแขวมัน คือเบิดแล้ว เว้าคือเด้
ไม่ ผู้บ่าวแขวดีเด้ ยังไงพระอีตูดิ
แม่น
ก็ออกมาคือเถอะเดี๋ยวนี้
เอา ซ้ำนี้ก็หอมแล้วค่ะใส่
เก็บมันสิ
ยำโอ้
ยังไม่รู้อ่อนกินบ่ได้อีกแล้ว
ไปเตากระเพาะมันกินอันนี้
ผักคาหมดแล้วเนี่ยมันขัก
โอ้พอมันบ่กินมะขะ
โอ้น่ากินแล้ว
แม่นคือใส่น้ำหน่อยแท้
กินผักคาเด่นเด่นเนาะคุณหนูกินผักคาบ่ได้
บ้าเลยกินได้ละมากแท้
ผักลงนี่ยังนี่
เอาเอาน้ำมาเติมสัก
ของมือสองเอาลงอยู่เบน
อ๋อมันจะเป็นหยัง
<laughs>
ก็ผู้เศร้าน่ะ
แม่ล้างบ่ ล้างซะก่อนมันจะบ่เงินโอ้มันจะบ่อนมันได้กิน
ล้างผู้เศร้าเอาเอาน้ำมาเติมสักหน่อย น้ำมันแข็งพอ เดี๋ยวบน
อืมพริกกะลอด้วย
เส้น เส้นปลาหมึกแห้งมันเข้ากัน
ไม่บอก
ผักอีฮือโอ้ไปอีฮือ <laughs> เอาบ่ทันเราเอาลงบ่ผัก
ก็ใส่ที่หลังอะไรไม่กวนดิ
ตักขึ้นซะก่อน
เอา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 อันนี้บ่
แม่น
ผักบ่ได้กินผักเลยบ่
บ่กินแต่ผักอีตูน่ะ กินแต่มื้ออื่น
คือบ่เอาลงซั่นน่ะ
บัวบ่ได้กิน
บ่อันนั้นบักบวบ
บ่
คนละอัน
ก็ขี้ลายใช่ปะ
เอามื้อนั้นน้องไก่ก็กินอันอันนั้นน่ะเด้
ขี้ลายคือคนออกมาเลย
บักโงเงี้ยวแหมเอามันมีแค่นี้
เอาลงอยู่บ่
อย่าเพิ่ง
น้ำหลัง
ใส่สุดท้ายยามปรุงหม้อเด้อ
นั่นบ่ แต่แล้วมันคนละรสคนละอันกันเนาะ คาร่ำแม่ลูกอ่อนเนี่ยเอาง่ายๆห้ามกินแนวแซ่บเนาะ <laughs> แนวใดแซ่บจะคาร่ำเลย
คือบ่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องหยังอะ
โอ้ยเผ็ดแท้วะกินได้
ใส่มันกันนะ
จางบ่
เนี่ยจางในเติมน้ำมึงยาเนี่ย
พ่อผมเมาตัว
อืมมันนี่ปะนี่แหละ
ยามมันเย็นมันก็
นัวเลยได้ล่ะ
พ่อ
คุณ คุณตรูลงไปนะฮะ
เป็นฟองแล้วบ่ นี่ดอก
อาหารอีสานต้องมีคุณตรู
โอ้ยคือล้างงาม
อันนี้คือของแม่ลูกอ่อนเรียบร้อย ของแม่ไม่ลูกอ่อนจะใส่ผักขานำ คนไทยเรียกว่าผักอะไรวะ
ชะอม
บ่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ของพ่อใหญ่เต่าก็ไม่กินผักขาเหมือนกัน ส่วนผม กินหมดทุกอย่าง โอ้ <laughs> ก็มากินนั้นเบิดแน่นี่ โม่หน่อย ชิมแบบบ่ใส่ผักขามกันนะ ปลาหวานก็ยังครับ ไข่ก็ยัง น่ากินมันเศร้า กินได้อีก
บ่เปรี้ยวเลย
เข้าแล้วเหรอ
อยู่ดอกแต่ไม่ก็จะบ่คือดอก
นั่น
มันก็สีเขียวคือกันแต่ก็ลูกลูกโดด มีบน
นี่เด้บักหลายหนึง
เนื้อไก่ด้วยบวกกันเข้าไป เป่าจังหน่อย
กินได้บ่ล่ะเขา เขาอีนั่นอยู่ไส
พี่ค่ะ
มันคือในสภาพนั้นมันถิ่ม
โอ้เขาหมดมัน
บ่ถิ่มเนาะในสภาพ
เนี่ย
มันบ่จะเอาเนาะ
มันเป็นมันมีน้ำนี่หรอ
เจ้าบ่ได้หุงข้าวบ่เขาเจ้า
เขาเก่าหมู่บ้านนี่กินบ่เบิด เอา ปั่นมาให้มันอีน่ะมันพอกินเขาบ่ถามเลย ปั่นมา
ติดแก๊ส ตั้งมาหนึ่ง
แหกปากเลย
อืม แล้วกัน
จะได้กินกับกบ ปิ้ง
ปิ้ง เหลืองๆขาต่อยมันก็จะแซ่บอะ
ดูทั่วตำมัน
เยียบ อืม
กบ
ทั่วแบบ
ทั่ว
โอ้แต่ว่าถึงใจก็ผักขาแห้งๆเลย
หืม
ผักขาแซ่บ
หืม
ๆดีๆตัว ผักขาหลายๆเลย
เอา
แซ่บมากๆเลยแหละ แล้วบ่ได้กินโดนบ่วะใส่ผักขานี่เฮ็ด
ไม่มันก็แซ่บ
เฮ็ดแล้วฮ้อนๆเนาะ
ทำไมมันสดมันจะแซ่บ
แม่นบ่
เออ ทำไมมันสดมันจะแซ่บ
คือตลาดเขาต้มตะสาเลยเนาะ
แซ่บๆจังซี่ได้กินแต่น้อยๆแต่อยู่สกลมันแล้ว ใส่ผักขา เป็น
เดาลิ้นได้ยำ ปะกะ
เดาลิ้นจังได๋วะ
ปะกะน้ำฝน
มันเหม็นเหรอ
คือยำแรงเนี่ย
อืม แซ่บสดๆใหม่ๆ เดี๋ยวจังหน่อยไอ้ไม้ก็ไอ้นุกเกอร์กับมาครับจะซื้อของอุปกรณ์มาเฮ็ดรีสอร์ทอยู่
อ่ะเครื่องนั้นกิน
แซ่บ
โน่
เอาแผนกของหวาน <laughs> อะกินไหมแกงหน่อไม้
คนเคยให้ไปสวนกันเลย
แซ่บบ่แกงแกงหน่อไม้
ใช่พี่
โอ้อันมีผักขายังแซ่บ
<laughs> อย่ามาหยอก
วินผักขา
มันอยู่มันมันหอมๆจังหน่อยอ่ะใช่ไหมบินล่ะ
ยอดบักยอดยังก่อนยอดบักบวบ
ใช่ไหม กินยังบ่แกงหน่อไม้
กินได้ก็ได้กิน
ใช่ผักขา
ปกติจะกินแต่บักกันบักบวบไหมมียอดมีหอนยอดพอ